สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ ในโลกนี้มีการหายจากโรคที่ดูเหมือนเหนือธรรมชาติ เกินกว่าเหตุผล และความเข้าใจของมนุษย์มากมาย ที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า เช่น วิทยาคม คาถาอาคม ไสยศาสตร์ การสะกดจิต พลังจิต ซึ่งเป็นสิ่งหลอกลวง พระเจ้าได้เปิดตาฝ่ายวิญญาณของอาจารย์เปาโล ให้เห็นความจริงในเรื่องสุขภาพร่างกายในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้คือ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ ข้อที่ สิบหกถึงสิบแปด ได้บอกว่า ฉะนั้นเราไม่ท้อถอย ผิดหวัง เสียใจ กลัว แม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่ตัวตนภายในที่มีชีวิตนิรันดร์ของพระคริสต์สถิตอยู่ของเรานั้น กำลังได้รับการเลี้ยงดูเสริมสร้างขึ้นใหม่ ให้เจริญเติบโตขึ้นทุกวัน เพราะความทุกข์ยากลำบากที่เราได้รับอยู่ในร่างกายภายนอกที่เห็นอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว และเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่กำลังเสริมสร้าง หล่อหลอม และจัดเตรียมเราให้พร้อมที่จะจากโลกนี้ไปด้วยความยินดี เพื่อเข้าไปสู่โลกวิญญาณ เพื่อสวมร่างกายใหม่ ร่างกายอมตะ ร่างกายสวรรค์ที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ เข้าร่วมในสง่าราศี พระสิริอันยิ่งใหญ่ สมบูรณ์นิรันดร์ของพระคริสต์ ที่ไม่มีสิ่งใดสามารถเปรียบได้เลย ดังนั้นเราจึงไม่จับตามองดูสิ่งที่มองเห็นอยู่ ไม่จดจ่ออยู่กับความทุกข์บนโลก แต่จับตามองดูสิ่งที่มองไม่เห็น แต่จดจ่ออยู่กับฝ่ายวิญญาณที่พระคริสต์ที่สถิตอยู่ภายใน เพราะสิ่งที่มองเห็นอยู่นั้น คือความทุกข์ในร่างกายบนโลกนี้ เป็นเพียงชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่ยั่งยืน เหมือนเงา แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้น คือร่างกายใหม่ และพระคริสต์ที่สถิตอยู่ภายใน ผู้เป็นสง่าราศีและสิริของเรา เป็นถาวรนิรันดร์ ในโลกนี้มีการหายจากโรคที่ดูเหมือนเหนือธรรมชาติ เกินกว่าเหตุผลและความเข้าใจของมนุษย์มากมาย ที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า เช่นวิทยาคม คาถาอาคม ไสยศาสตร์ การสะกดจิต พลังจิต ซึ่งเป็นสิ่งหลอกลวง ไม่จริง มาจากมาร เพื่อขโมย ฆ่า และทำลายมนุษย์ ซึ่งพระคัมภีร์เตือนเราว่า อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ในโลกนี้เราควรมีความพึงพอใจในพระเยซูคริสต์ที่เป็นชีวิตของเรา เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ เป็นผู้ปลอบโยนจิตใจ เป็นสติปัญญาอันเลิศ เป็นราชาจอมราชา เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงสถิตอยู่กับเรา เดินอยู่กับเรา จูงมือเราเดินทุกเสี้ยววินาทีบนโลกนี้ กำลังนำพาเราไปสู่สวรรค์ที่พักอันถาวรนิรันดร์ ไปสู่โลกใหม่ที่สมบูรณ์พร้อมทุกประการ พระเจ้าอวยพระพรครับ